สวัสดีครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่ตอนนี้บ้านเราฝนตกนะ เห็นบ้างนะ ฝนกำลังลงเม็ด แล้วก็มีลมนำ อากาศหนาวลมหนาวด้วยเนี่ย ฝนหนาว อันนี้พี่เพชรก็อยู่ระเบียง กลางนาเราเด้อเห็นไหมนี่ อยู่ด้านบน ทั้งคุณว่ามีเมฆก็ทั้งผีมีเมฆอยู่เมฆกำลังมาฝนก็กำลังมาเด้อ นี่เห็นไหมนี่ เราก็อยู่บนชั้นสอง ตรงระเบียงหลังบ้านเรา ฝนตกไปรอบนึงเลยเด้ ที่ตกแบบนี้สิไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ประหยัดได้อีกหนึ่งวัน นี่เห็นปะ นี่ส่วนด้านนี้ก็ หน้าบ้าน ระเบียงหน้าบ้านเรา นี่เห็นไหม ฝนก็จะประมาณนี้แหละ หยุดแล้ว ตกตั้งเนี่ย โอ้ยตกลิ้น โอ้เปียกนั่น ดีต้นไม้จะได้สดชื่น สืบ ต้นได้น้ำระบาดเนี่ย ที่เห็นบ่ นี่ ฟังเสียงฝนไปก่อนเด้อ มาอีกแล้วตกอีกแล้ว หนาว อากาศเย็นแล้ว นี่ทั้งปีบ่มีเมฆครึ้ม ถ้าทั้งปีครึ้ม โอ้อากาศ นี่ด้านบนก็คุณนะ ส่วนด้านนี้ก็ ตึ๊บมาแล้ว ดี พี่เพชรจะได้ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ ผักก็ได้น้ำฝนก็ชุ่มชื่น ไม่ต้องรดน้ำผักแล้ววันนี้เรา นี่บรรยากาศที่บ้านเราเด้อ ทางพุ้นก็น้ำก็ยังขึ้น น้ำก็ยังบ่ทันลดอยู่นะ ยังมีน้ำอยู่เด้อพุ้นนะ ยังทรงๆ อยู่ นึกว่าเบิดแล้วฝน บ่ทันเบิดอยู่ ดี ต้นไม้ชุ่มชื่น ชุ่มฉ่ำ โอเค ขอบคุณพี่ๆ ทุกท่านนะครับ ที่ชมคลิปชมโฆษณาให้พี่นัทกับพี่เพชรแล้วก็เด็กๆ เราเด้อ คลิปนี้ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย